มือ ขอบคุณครับโอ้โหรัฐสามารถไปเล่น สังกิตโคราชโถ ดีกว่าช่องเฮด
ก็ดูแล้วน่าจะพร้อม สัญญาณนกหวีดมาแล้วครับเกมเริ่มครับของท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ สัญญาณนกหวีดมา จะรู้
ฉลับนิดเดียวโอ้โหบอกเข้าประตูตัวเองครับ โกโก้โก้โก้ ชัยภูมิเห็นแล้วครอสมาบอลย้อยๆหัวแล้วชิดโขงใต้สี่สัก ทา จิรวัตรชิงชัยภูมิช่องนี้พาตี้สี่หาโอ้โห โกโก้โก้โก้ เห็นใกล้ๆใกล้ๆของใกล้ๆแล้วสมประสงค์ ล็อกสายสายตักสายแล้วข้างไม่ถนัดยอดไปตรงนี้ โอ้โห ผู้ตัดสิน ยังไม่ยอม รอทุ่มแล้วครับ โอ้ โคราชทำได้ครับ สุดยอดโอ้โหคุณผู้ชม ห้วยแถลงปลดล็อกคน3แต้มในรังได้สำเร็จจากการเอาชนะจ่าฝูงอย่างอุบลครัวนภัส FC ได้ด้วยสกอร์2-1 ซึ่งเป็นสกอร์ที่เราได้ตั้งแต่ครึ่งแรกโอ้โหต้อง ชื่นชมทีมงานสตาฟชื่นชมนักกีฬาชื่นชมขวัญกำลังใจจากท่านประธานกอล์ฟที่ให้ลูกทีมลงไปวิ่งสู้ฟัด